Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call.
นี่ก็จะเป็นไอเทมของ Capheny นะครับผมส่วน rune นะครับผมที่ผมแนะนำก็เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ rune ที่ผมแนะนำนะครับผมจะเป็นความเสียหาย critical ถึงบวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าในคลิป rune ไม่เหมือนกันก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมมันเป็น rune ที่คิดเองนะครับผมไม่สามารถบอกได้จริงๆนะครับขอบคุณครับเจอในเกมครับ
ไม่ใช่บอก Capheny ไม่ใช่บอกลาวี่
อ้าวเหรอ
ใช่
เดี๋ยวจะจะต่อทิ้งกันเลย
แต่ แต่คิดลาวี่แต่ไม่เจอ Capheny
เขาเรียกว่าหลอก มาครับผมอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า
เออ
Capheny นะครับผมถึง patch นี้จะไม่ใช่ตัวของเขาก็เถอะ
อันนี้คือตัวแปลก
เอ้าเขาเขาเรียกว่าเล่นเล่นให้คนดูดู เฮ้ยหลับก็ตื่นกันนะเราเรียนน่ะ ตื่นสิฮัล
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
โหลตื่นกันนะ โอ้ตื่นละ เดี๋ยวรอรอลากเลสครับผม ก็นั่น Capheny ไม่มีอะไรมากครับผมรีบทำ damage รีบเก็บตังค์ครับผมเพื่อทำ damage ให้เยอะนะครับผม
I always get what I want.
ดูนี่
เหมือน carry ทั่วๆไปฮะเก็บตังค์หาเงินครับผม ไม่ต้องมายุ่งกับใครครับผม ยกเว้นคนอื่นมายุ่งกับเราก่อนนะครับผมแล้วก็มีการ lead ขึ้นมาครับผม ในเฟิร์สบัตทีมเราเก่งครับผม เอาไปเลยห นึ่งเฉียบ
There are many like it,
เบาๆ
but this one is.
กรีด อะไรอะมีสปินเหมือนกันนะจ๊ะ ยังไงเขาต้องรอร้านให้ผมเมื่อกี้นะบอกแล้ว อัตตาเพื่อนเอากลับมาเพื่อนเรารออยู่นี่เพื่อน รับให้เพื่อนแทนนะผม งานเขาถมล่างแน่นอนครับผม ต้องให้เพื่อนลากอะไรทิ้งไปก่อนเนาะ โอ้เจ็บอยู่นะยอนยิง แพทนี้เป็นแพทของยอนจริงๆครับคนดู ต่อกรของเขายากมากครับ แต่ก็ยังพอต่อกรได้ครับผม
This weapon is my best friend.
โอ้ทัดหลุดขอโทษนะครับ เอากีหายไปไหนอะ
มาไอ้นี่ ไอ้เวทเลสมา
อ๋อโอเคเห็นเงียบๆไป นึกว่าโนึกว่าโศกเศร้าที่เธอไม่ตอบแชท
จาก ที่
โอ้พระเจ้าโอ้ตาย
ได้เจอ
โอ้โดนทั้งยกโดนทั้งขัดอย่างจริงที่โดนไปหมดแล้ว
น้องโดนเปิดมา
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ได้อยู่
Minaho Nasaparin, Izao Bunny.
เด็ดเคอย่างเมาน้องผม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่เอาคลิปเดี๋ยวไม่เอาคลิป
เอ้า ไม่เอา เอ็งแบกไปเลยพี่ให้แบกเลยเยอะนะ พี่ยอมพี่ยอม
เอาไอ้นี่
อ้าวเขาเรียกว่า
My weapons need as much care as my skin.
แน่นอนครับคุณดู คนดูไม่เชื่อผมไง ช่องเรามีอะไรครับผมมีเคยมีสาระให้คนดูดูไหมมีแต่มีน้อยนะ ไม่ใช่ไม่มีเลยสักทีเดียวเดี๋ยวโดนบ่นอีก
อะไรเยอะ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
เจ็บเจ็บ เจ็บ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  เก็บแค่นี้ยังไม่ไม่ไม่เท่าที่เธอไม่ตอบแชทได้ดี
อืม เดี๋ยวเข้าปะเนี่ย
ระวังเขาตื่นมาตอนนี้นะหัวแตกนะ
I always get what I want.
หูวิ่งมากครับคุณดูตอนนี้ตอนอ่านคลิปนะ คุณดูเฮ้ยกูไม่ได้อยากรู้เลยนะว่ามึงหูวิ่งหรือเปล่า อยากอยากอยากบอกให้ฟังครับโอ้โหเราวิ่งไปสองข้าง
An enemy has been defeated.
วิ่งจริงนะ
There are many like it,
มันวิ่ง อยู่เนี่ย
but this one is mine.
ใครมีวิธีช่วยหายก็คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับผมผมอยากหายมากเลยมาวิ่งมาสองรอบสามรอบแล้วอะ มันเหตุการณ์นี้เพิ่งเป็นนะผมไม่ได้เป็นนานแล้วนะ แต่พอเราฟังแล้วก็ใส่อีกรอบมันจะหายนะผม
My weapons need as much care as my skin.
มันเป็นเพราะอะไรเอ่ย
เป็นเพราะว่าเธอไม่ตอบแชทที่ไปเฉย
เธอไม่ตอบแชทด้วย อืม
Ally has been
เราไม่ตายเหรอ มันรอดได้ไงรอดจากการจับกุมได้ไง กีต้องมาแล้ว
น่าจะเพราะว่าไม่เป็นสิ่งที่
เร็วเร็วเร็วรีบมาล่างเดี๋ยวสปอนเซอร์จะเข้านะ
เอ๊ะประมาณคืออะไร
This weapon is my best friend.
สปอนเซอร์คือเธอเท่านั้น อยากรู้ว่าสปอนเซอร์คืออะไร
ร้านขายเสื้อผ้าไม่ใช่
ใช่ซิมซิมมิกช็อป underscore บี เอ็ม วาย เป็นไง ความคิดขัด
ไม่ใช่เหรอ
นี่รักร้านนี้จริงนะเนี่ย
ก็ไม่ใช่
เฮ้ยใครก็ได้รับหลังดีมันเยอะ เฮ้ยชี้ไปยิงชี้ไปยิงชี้ไปยิงอยู่ลึก
เด็กๆไปน้อง
อยู่ลึก นิดนึงช่วงนี้ต้องโปรโมทนะ ใช่ดี
คือคิดว่าโปรโมท
ร้านขายเสื้อผ้า
เขาเรียกขายตรง
ที่ดีที่สุดเนี่ยตอนนี้
I always get what I want.
โปรโมชั่นนะครับผมสามร้อยบาทส่งฟรี
ใช่ป่ะใช่ป่ะ แล้วมีขายแบบตัว
ไม่ใช่ถึงตัวไม่ขาย มาขายไว้เจอขายไว้มาขายเสื้อผ้าทั้งตัวให้
Take care of your weapon,
ถ้าเป็นผู้หญิงใส่เสื้อครึ่งตัวเนี่ย
and your weapon takes care of you.
เขาเรียกว่าเอวลอยไม่อย่างนั้น
อ๋อ ก็ครึ่งตัว
ไม่ใช่ โอ้ยโดนแย่งนกเลย ราคานี่เป็นไงกีราคา
My weapons need as much care as my skin.
ถูกไหม ฮะกี
ถูกละ
ราคาถูกไหม
ถูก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 
ถูกถูกเลย โอ้ยตายห่า
ไม่ถูกหรอก
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
โอ้มันมาเยอะล่าง มันมาล่างเยอะสิมันมาเยอะล่างเหรอ โอ้ย เดี๋ยวมันออกดูด้วยใจนะคุณดู
This weapon is
Your team has destroyed a tower.
สวยเลยชากี อาจจะไม่ได้เล่นถึงเวอร์วังอะไรประมาณนั้นนะครับอืม แต่รับรองว่า มีไอเทมที่ทุกคนต้องการให้ดูแน่นอนนะผม
Your team has destroyed a tower.
ทำอะไรดีวะ
เออเทพใจเย็นนะ
พี่เล่นเสร็จยัง
Bloodbath.
ยัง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 
อะไรอ่ะ
I
โอ้โห
พี่เสร็จแล้วตามพวกหนูด้วยนะ
always get what I want.
ได้ครับนึกว่าเจ้าหนี้ทวงหลังเนี่ย
ไอ้ที่เล่นลิขิตภายในบ้าน
ไม่มี รอให้เธอคนเดียว เยี่ยโปรโมทเก่งที่ขาย
ขายเก่ง
ขายเก่งเธอจะไม่รักได้ไงอ่ะอืม
สปอนเซอร์บอกควาย
โหย รักเลยอ่ะ
Defeated.
รักหัวปักหัวปั๊มมาเลยสภาพอ่ะ เฮ้ย
บนละ เล่นล่างดีกว่า
โอ้มันมันมันหลบทันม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 ันวาร์ปไปแล้วแล้วจะติดอ่างทำที่อะไรเนี่ย
โอ้โหแดนเด็ก
An ally has been defeated.
เรียบร้อยเพื่อนเพื่อนลงไปเด่นละ
Onslaught! Your tower has been destroyed.
My weapons need as much care as my skin.
เออเขาก็ รู้ไม่ทันนะผม ยอนแพทนี้มันไม่มีสตันแบบแต่ก่อนแล้ว เนาะ
Your team has destroyed a tower.
มีผัก
มีแค่สโลว์อ่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นานสองวิ ก็ไม่คุ้มอะไม่เท่ากับโปรโมชั่นสามร้อยบาทส่งฟรีนะ ใช่กี่
มีใช่
ไอ้เหี้ยบางทีก็เขินตัวเองนะการขายเนี่ย
This weapon is my best friend.
เอ่ออาจารย์ครับที่ที่ผมเรียนมาผมได้ใช้นะครับหลักการตลาดอะ
An enemy has been defeated.
สิ่งที่อาจารย์สอนมาผมก็อยากร้องไห้เหมือนกันนะ
My bullets see you.
ไม่เข้าใจอ่ะ
I always get what I want.
อืมใครเขาโดนอันติยอนเข้าไปเมื่อกี้ ได้สกิลสองยอนไม่อันติ เราเวทเลสได้นะครับผม
เวทเวทมันหลอดแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เวทได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
เป็นไงครับคนดูครับผม อาจจะยิงแบบว่าไม่ผงผางยิงแบบเร็วมากแต่ไอเทมเน้นแรงครับผม เป็นไงฮิวกดจะต้องหนีอ่ะ เพราะอะไรครับมีเพื่อนช่วย เอ้ยกี่ตานี้เอาไปเลย เอ็ม วี พี พี่ให้
But this one is mine.
ได้ละ
ตายเลย
ไม่ตายสิตลอดไปหาดี
โอ้โหไอ้กี
มันทำให้ก็ทำแล้ว
โอ้ย จะรอดปะวะจะรอดปะวะนะโม ยิงครับผม แป๊บนึงนะครับผมรอสามสิบเปอร์เซ็นต์
ผมไม่อยู่
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
แป๊บนึงนะ แรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันโดย เอ็ม เค บี ไม่ทันแน่นอนแต่ถ้าเมื่อกี้ทันแล้วก็
เดี๋ยวเอเคบิตมาขายก่อน
เฮ้ยไม่ได้นักขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
ขายจริงอ่ะ
My weapons need as much care as my skin.
ขายเก่ง
ขายตัวจริง
ไม่
My guilt.
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าไม่เป็นตัว
อ๋อ
ที่คิดอะไรอ่ะแบบคิดว่าอะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะ เนี่ย ยิงครับขอสักทีหนึ่ง หนูเลือดไปเรื่อยครับผม เอ้ยเพื่อนเขามาวะ นี่ครับผมยิงครับผมเป็นไง ยิงทีเกือบหายหมดหลอด ขอทีนึง เราเข้ามาแล้วผมแล้วก็ดูดเลือดโผล่ไปครับทีนึง ไม่ได้กดฮะกดไม่ทัน ยิงครับผมเป็นเลทอะ
I always get what I want.
นี่ไง นี่ไง เป็นไงครับคนดู ไม่เน้นแบบว่าคิวเยอะครับผมเน้นจ่าย damage นะ
นาคอสเท
ไม่ไม่เอาเยอะนาคอสเฉยๆ อืม โอ้จะถอยเถอะโอ้ถอยเถอะเพื่อน ดูมันยิงดิสลายหายเป็นผุยผงแล้ว กีมาเอาของมา
เกมตอนนี้
ไปมา
This weapon is my best friend.
อย่าเพิ่งเปิดของดีกว่า
อืม
ถ้าอยากเซฟไพ่อะเปิดของ
อยากอยากเซอร์ไพรส์ปะล่ะ
หนึ่ง โอเคเปิดเลย
เอา เอาอายนก่อน ได้ปะ แอดป่า อายนคืออะไรครับ ยอนเหรอ แพทใหม่เนาะ คำศัพท์อายน อ้าวลั่น กดผิดเฉยโอ้โห
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
นี่ไง นี่ไง
อะไรเนี่ย
นี่ไง โอ้โหคิกซี่โดนไปที เป็นไงครับผมเราเน้นจ่าย damage ครับผม แต่ตอนนี้นาคอสน่าจะได้ เอ็ม วี พี อยู่นะ เอ็ม เอ็มโซน่าจะได้ เอ็ม วี พี อยู่นะครับผม
มันตายแล้ว
แต่ถ้าอยากได้ก็เอาหน่อย มันจะหิว แอะตาย ไม่ตาย ไม่ตายได้ไง
ตายแล้ว
ไม่ตายได้ไง
พี่พี่จะบ้านพี่
อืม
พี่จะตีบ้าน
โอ้โห โอ้ โอ้ อะไรนะ พี่ไม่ตีบ้าน ดูป้อมตีพี่เลย
สุด
เอาละครับผม จบไปคลิปนึงแล้วครับผม ก่อนจากกันครับผม ผมมีร้านเสื้อผ้าแนะนำครับผม เป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงนะครับผม ทั้งมือหนึ่งและมือสองครับ shimmixshop underscore bym นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน